อาหารก็มีทั้งอาหารคาวอาหารหวานนะครับ
รากไม้
น้ำส้ม
ผลหมากรากไม้
ผลไม้รากไม้
ไม้ข้าวต้มขนมนะอยู่ในกินพึ่งเอ้ยมากินข้าว
นมเนยนะครับ
ตึงเอ้ยมากินข้าวเด้อนี่อายเอาข้าวพ่อแม่เอาข้าวมาสู้กินนี่ กินมันได้เฮือได้แห้งแล้วมืออยู่เฮือนเฮาได้ มือบ่ได้ขี้ข้ออายมึงนี่มือนี่
ก็ไปอ่านเสร็จพิธีนะครับผม การเชิญดวงวิญญาณนะครับกลับบ้านนะครับ
ยัง ได้เอง
เดี๋ยว เดี๋ยวครับ
มันบ่ได้ฮ้อนนะมันติมือบ่
บ่ฮ้อนเลยบ่ครับ โอ้นะครับ คือเทียนหยอดใส่มือบ่ฮ้อนเลยเนาะ
บ่ฮ้อนเลย
ครับผม
แล้วก็เทียนก็บ่ได้หมดแล้วก็เทียนญาติที่มือนี่ก็บ่ได้ฮ้อนอีเด้
เดี๋ยว
โอ้ครับ เพิ่นอยากเมื่อนำเนาะ
มันบ่ได้ฮ้อนอหลีได้เคยดิเออ
นี่นะครับผม
ครับ
เทียนหยาดใส่มือนะครับเทียน
ปกติ
อ๋อ
หยาดใส่มือเนาะ
มันฮอดสิโค้งบ่ได้
ครับแม่น
ไม่ร้อนนะครับผมนี่ ดูนะครับผม
สวัสดีครับ ผมอั๋นคนหลงป่านะครับผม วันนี้นะครับผมก็นะครับยังเกาะติดสถานการณ์นะครับผม ก็คือตอนนี้นะครับผมก็ยังอยู่ที่บ้านห้วยเบือกนะครับผมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารนะครับผมอยู่กับพรานต่ายสายป่านะครับผม ก็วันนี้นะครับผม ญาติพี่น้องนะครับผมของผู้เสียชีวิตเนาะเขาจะมานะครับ เชิญดวงวิญญาณนะครับผมกลับบ้านนะครับผมก็ตอนนี้ผมมารออยู่ตรงจุดรวมพลนะครับผมก็คือจุดนี้นะครับจะเป็นจุดที่ รวมตัวกันก่อนนะครับ ก่อนขึ้นไปนะครับผมตอนนี้ผมอยู่กับพรานต่ายนะยังไม่มีใครมาเลยนะครับผม ก็ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงแล้วครับพรานต่าย
11:20
11:20 นนะครับผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่า ทางญาติเขาจะขึ้นมาตอนไหนนะครับผมต้องนิมนต์พระขึ้นมาด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวรอติดตามกันต่อไปนะครับผมว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะครับผม
เข้าไปได้เขาน้องควายครับ เข้ามาพูดเลยหลังจากนี้เนาะพระสงฆ์ก็ได้เข้ามาแล้วนะครับผม
ครับ
นุ่มให้กายมาแล้ว
ตอนนี้นะครับผม พระท่านก็ได้มาแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวขับรถไปจอดที่หนองควายนะครับผมแล้วก็เดินขึ้นไปอีกนะครับ
ควายยูทูบเบอร์
นะครับผ่านตายไป
นะครับเรามาถึงจุดนี้นะครับผมเราไม่สามารถ ใช้รถจักรยานยนต์เดินเข้าไปได้นะครับผม ขับเข้าไปได้เนาะ เราก็ต้องเดินเข้าไปนะครับผม วันนี้ก็ไม่ได้มาเยอะนะครับผมชาวบ้านไม่ได้มาเยอะก็มาแค่คุณพ่อนะครับคุณพ่อพี่ชายเนาะ
นะครับคือจุดนี้นะผมที่ไม่สามารถรถไปได้นะครับผมเพราะว่ามีต้นไม้นะครับผมขวางทางอยู่นะ ก็เลยนำรถมอเตอร์ไซค์ไปไม่ได้นะครับ และบริเวณด้านข้างนะครับ ก็เป็นป่ารกทึบนะครับผม เห็นไหมครับ ก็เลย ฉีกทางยากเนาะก็เลยจอดไว้ตรงนี้นะครับผม แต่ก็เดินไปอีกไม่ไกลนะครับผม น่าจะประมาณ1 กิโลนะครับ
ทางนี้มันง่ายอยู่ มันยากมันอ้อมบ่
นี่มันจะยากทางลง
พ่อยังน้ำตาจะล้นก็ยังว่ากินจนว่าเอ็นขึ้นท้องนะ น้ำสารพงอีกวันนี้เอ็นเครื่องขึ้น
คือแม่ลง
ไปครับตอนนี้ก็หลังจากที่พักเหนื่อยนะผมก็
หายเหนื่อย
ได้ทำการลงไปด้านล่างนะครับผม
เนาะเราก็ลงไปนะครับห่างจากจุดนี้ก็ประมาณครับผม
เรามาสักพุทธ เปิดเราทางลัด ขันย่างลงไปนะ มันหกมันไปบ่ได้ แล้วทางลัดนี้ ทางนี้แล้วมัน เป็นหน้าผาไปเรื่อยเลย
เอาพามันตีไก่นะได้ยินเสียง
เป็นหน้าผา
อันนี้ให้ไปทางสูงบ่ ถ้าไปนี่แล้วมันสิขึ้นนั่นบ่
ขึ้นไปหนองชาติ
ขึ้นไปนี่บ่
แม่
เราก็สิไปทางขึ้นรถนะเราบดแหงก่อนเนาะ บดแหงก่อนเลยอ๋ออยู่
มันเป็นน้ำทางนี่เลยเนาะ
นี่บ่ โดนแล้วทางตะพูเป็นทางได้
เป็นทางบ่
เป็นทางยางได้ เป็นทางเก้าได้เออเป็นทางขึ้นไปพูดเลย เลาะเนื้อขึ้นซ้ายขึ้นไปพูดเลย
ทางนะทางเขาไปขับเลย
มีทำบ่
มี
โอ้ยอย่าบอกที่นี่เป็นถ้ำเม่นนะ
ทำนั้นทำนกเป็น
อันนี้ด่านเป็นโคกเป็นด่านเป็นน้ำทำบ่
เออ
โอ้มันที่แวะเลี้ยวซ้ายลงมาหัน
ทำเลิกบ่ครับ
โอ้ทำง่ายได้
ถ้ำนี่คือมืดบ่
บุมือทำเปิด
ไว้
ผักอยู่นะ เอา เป็นสำนักในทางเขา ในทางเขามาผัก เยอะมาก
ตอนนี้เราก็มาถึงจุดเมื่อวานเนาะครับผม ที่เรา ทำพิธีกรรมนะครับผม
ตอนนี้นะผมก็มาถึงจุดที่พบศพนะครับผม นะ คือนะครับจะทำพิธีนะครับผม สอนขวัญเนาะก็จะเป็นความเชื่อนะครับผมของชาวบ้านนะครับผม นะ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจนะครับผมให้กับญาติพี่น้องเนาะ
ก็คือของชาวบ้านเนาะ เราก็ต้อง นำกับข้าวอาหารนะครับผม นะครับ มาให้นะครับผมตอนนี้ มาให้เนาะ แต่ง อาหารแต่งผ้าเข้านะครับภาษาบ้านบ้านก็ได้
แต่งผ้าเข้า
ครับแต่งผ้าเข้าแล้วก็ ทำพิธีกรรมนะครับผม ให้เขาให้น้ำนะครับ
คดียังบ่ปิดบ่แน่เลย เจ้าหน้าที่ก็อาจจะเป็นว่าหลังอยู่ เป็นกระจูดที่บ่ได้
นะครับตอนนี้ก็กำลังแต่งผ้าข้าวนะครับผมนะครับแต่งข้าวแต่งน้ำนะครับผม
จุดนั้นคือจุดที่พบนะครับเนาะที่ เห็นเนาะนะครับ แล้วก็หลังจากนี้เราก็ทำพิธี ตามความเชื่อของชาวบ้านเนาะแต่งข้าวแต่งน้ำให้นะครับผมจุดธูปนะครับบอก
ทำพิธีเรียกวิญญาณกลับบ้าน
อัญเชิญดวงวิญญาณนะครับ
อัญเชิญวิญญาณกลับบ้านนะครับ
ครับ
วิญญาณกลับบ้าน
เพราะว่าไฟมันใช้ ถ้าป้าไว้กับพวกนั้นเองมันคือตื่นกันขนาด ตื่นอยู่กับเตา มันตาไปได้เลยบางคนก็ได้
มันสิ อยู่แตะพุ่นบ่ ลากมาพี่
แต่งซะบ่มีหยังดอกเฮ็ดง่ายๆ
ผมอยู่กองอยู่คนหลายอยู่
เนาะเราก็
แต่คนอาจจะบ้าก็เอ้ยบ่ได้อะไร
มีน้ำเนาะมีของขนมของหวานนะครับผม มาแต่งให้เนาะกินข้าวกินน้ำน้ำกัน
มีข้าวน้ำของหวานนมเนย
ให้ได้เหือได้แห้งแล้วก็เมื่อเฮือเมื่อซานเนาะครับผม
ให้ได้เฮือได้แห้งมือเฮือนมือสาดได้พึ่งเอ้ย
อืม อืม
กินข้าวกินน้ำแล้วก็ได้
อืม
อายได้มาเอานี่
เออ
กินให้อิ่มนี่ ไป นี่หนักไหมมาโจ้ให้ กระโถกโอ้ยน้อยกระโดดยกมา ไงก็เป็นชั้นกระโถก
นี่บอกคือกระดาษผม กระดาษ
อาหารก็มีทั้งอาหารคาวอาหารหวานเนาะครับ
ลากไม้
น้ำส้ม
เอา
ผลมากลากไม้
ผลหมากรากไม้
ลากไม้ต้มขนมนะอยู่ในกินพึ่งเอ้ยมากินข้าว
นมเนยนะครับ
พึ่งเอ้ยมากินข้าวเด้อนี่อายเอาข้าวพ่อแม่เอาข้าวมาสู้กินนี่ กินมันได้เหือได้แห้งแล้วมืออยู่เฮือนเฮาได้ มือบ่ได้ขี้ข้ออายมึงนี่มือนี่
อันนี้ก็ทำพิธีกรรมเนาะแต่งขันห้าแล้วก็แต่งอาหารนะครับผมแล้วก็ เรียกดวงวิญญาณนะครับผมกลับบ้านเนาะมีอาหารคาวอาหารหวานนะครับวันนี้นะครับผม
มากลากไม้ครบเบิด
ครับ
มือ เฮานี่
สู้คิดอยู่
นะครับอันนี้ก็คือ เป็นพิธีกรรมเนาะนะครับผมก็ ที่ขาดไม่ได้ก็คือธูปเทียนนะครับผมที่เข้ามาเนาะจุดธูปบอก
จุดธูป จุดเทียนจุดธูปเพื่อขอ วิญญาณจากเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นให้เอาลูกหลานเมื่อ
ครับ
อนุญาตลูกหลาน
หลานมืออยู่เฮือนอยู่ซ่าน
ก็เพื่อจุดธูปจุด ขอ ดวงวิญญาณนะครับผมเพื่อ จาก เจ้าที่เจ้าฐานเนาะครับผมเอาดวงวิญญาณกลับบ้านนะครับผมอันนี้ก็คือเป็นความเชื่อ ไม่ใช่ความเชื่อเป็นพิธีกรรมของชาวบ้านนะครับผม ขั้นตอนต่อไปนะครับผมเราก็ได้บอกกล่าวนะครับทีนี้นะครับผมเราได้แต่งกับพาข้าวพาน้ำให้แล้วเนาะครับ พระท่านก็ได้ทำพิธีเนาะบอกกล่าวกับเจ้าที่นะครับผมแล้วก็อัญเชิญดวงวิญญาณกลับบ้านนะครับ กรวดน้ำส่งน้ำนะครับ
กลับบ้านกลับซองเด้อหลานนี่บัดนี้เด้อเอา
นะครับพระก็ทำพิธีการเสร็จแล้ว
บ่ให้ข้าเอ้ยป้าบ่ให้ข้าอยู่
ครับผม
ผู้ได้ให้กลับบ้านกลับซองบ้านนะพ่อแม่มาเอายาผู้มาเอาเมื่อแล้วบ้านนี้ เจ้าป่าเจ้าเขาเพิ่นก็
ครับตอนนี้ก็
มาดอก
ทำการนะครับอัญเชิญดวงวิญญาณนะครับกลับบ้านนะครับผม
ตอนนี้ก็นะครับผมอัญเชิญดวงวิญญาณเรียบร้อยนะครับเราก็ไปจุดที่จุดรถนะครับผมนะครับผม ไปกลับบ้านกลับช่องนะครับผมกลับไป
เอาบ่น้ำ
กับพ่อกับแม่กลับไปหา พี่น้องเพื่อนๆทานซะ เนาะไปครับผม เพื่อ
นี่มันก็บ่ได้มา
นะครับพิธีกรรมแล้วก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผมหลังจากเราอัญเชิญดวงวิญญาณเนาะไปถึงป่าแล้วนะครับผม พระสงฆ์พระที่มาแล้วก็พี่น้องนะครับผมเราก็ได้ เดินทางกลับออกจากป่านะครับตอนนี้นะครับผม นะครับ เสร็จสิ้นพิธีกรรมต่างๆแล้วเนาะ นะครับอันนี้เป็นพิธีกรรมความเชื่อ หรือสืบทอดกันมาของชาวบ้านนะครับผมต้องทำพิธีกรรมอย่างนี้นะครับผม จุดนี้ก็ชันมากนะครับผม
จากบ้านมากนะ จากบ้านมากบ้านเรา
เดียวห้อง โอ้ขึ้นมาตัดนี่ก็พอแล้วเนาะ แล้วได้กี่เดือน
จอดรถยนต์มาหรือเปล่า
กี่ได้ครับ
เข้ากับมือแหละ
เจ้าก็มือ
อยู่เพียงขึ้นมันหนาวเลย อยู่เฮือนที่ชาติพุ่นละ ลายลงลายมือเลยอยู่ที่มันก็ลายแล้ว
ทั้งฝน
มันก็หนาวลมคนโอ้ย
ทั้งร้อนทั้งหนาว
ตัวย้างไปเรื่อยๆก็ได้ จนเทียนหม้อ โอ้แล้วก็มีขี่รถได้ป่ะนี่
เอิ้นถึงเฮ้ย
หรือเราย่างมากบ่ บ่ฮอดนะย่างมาก
บ่ยางมือนะ
ขี่รถได้
ซุปเจ้าจะได้หาค่อยต่อได้บาทนี้
ถ้าก็ให้ก็ย่างที่
เออ จะให้ค่อยยาง
หมดได้
อันที่อันนี้มันบ่ได้มอมคืนนี่นี่
ให้น้องเขาขึ้นรถขึ้นรถ
เออ
เอา
เอาหมอดเทียนหมอดไฟซะบ่เป็นหยังดอกบัดนี้
เอาขึ้นรถขึ้นเรือเมื่อน้ำเพิ่นเด้อน้ำพอก็ได้
เฮ้ยอัน
เมื่อบ่ได้ยาก
ขึ้นรถเมื่อน้ำอายเด้อนี่
ตอนนี้ก็มาถึงจุดขึ้นรถแล้วนะครับผม
ขึ้นน้ำอายนี่ เนี่ยขี้บ้านี่เนี่ยขี้บ้าอายนี่มือนี่เนี่ยว่าขึ้นรถไง หมด
ก็เป็นอันสิ้นสุดพิธีนะครับผมพิธีกรรมนะครับผม บ่ยอมนับเลยเนาะครับ
บางทีถึงมือก็บ่ได้หอนเลย
เดี๋ยวพัดมาแล้ว
อ๋อ
ลง
ก็เป็นอันเสร็จพิธีนะครับผมการเชิญดวงวิญญาณนะครับกลับบ้านนะครับ
ยัง ได้เอง
เดี๋ยว เดี๋ยว
มันบ่ได้หอนนะมันถือมือ
บ่ฮ้อนเลยบ่ครับโอ้นะครับคือเทียนหยอดใส่มือบ่ฮ้อนเลยเนาะ
บ่หอนเลย
ครับผม
แล้วก็เทียนก็บ่ได้หมดแล้วก็เทียนญาติมือนี่ก็บ่ได้หอนอีเด้
เดี๋ยว
อ๋อครับเพิ่นอยากเมื่อนำเนาะ
มันบ่ได้หอนอะไรได้เคยดิเออ
นี่นะครับผม
นะครับ
เทียนหยาดใส่มือนะครับเทียนหยาดใส่มือเนาะ
ปกติมันฮอด 10โค้งผู้ใด
ครับแม่น
ไม่ร้อนนะครับผมนี่ ดูนะครับผมนี่
ปัจจุบันโอ้บักนี้มีคาถากันไฟอยู่บ่ได้มี <laughs> อยู่เอาอีเด้อเนาะ
เพราะว่า อันนี้คือ
แม่แนวของพอมันเป็นมีคาถากันไฟปัจจุบันมันได้แต่พอบ่ปัจจุบันโอ้ยอีแล้ว
นะครับผมเราก็อัญเชิญเนาะหลังจากนี้ก็ได้ขี่รถกลับนะครับหนุ่มอัญเชิญดวงวิญญาณของ
ก็
บ่ได้หอนเลยคือ
พี่พึ่งเนาะ ดูนะครับผมไม่ร้อนนะครับผมขนาดเทียนนะครับผม
เทียนก็ยังบ่ได้หอนบ่ได้หอน
เทียนก็ไม่มอดนะครับได้มอด
ได้ดับเอา
ได้ดับเอาเนาะ
ได้รับเองเนาะจากนี้ไปก็ขึ้นรถกลับบ้านเนาะครับ
ครับ
ครับผม
กลับบ้านกลับบ้าน
เออ
พ่อนะครับ
มือเฮือนมือซานขึ้นรถ
ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะผมที่ส่งให้นะครับผม
ขี่รถมือน้ำอายก็ได้มือน้ำพอก็ได้
โอเคครับผม
ขี่เอาล่ะ
หลังจากนี้แล้วก็ได้เดิน
ครับ หลังจากนี้นะครับก็เดินทางกลับบ้านนะครับผมก็
ทางกลับนะครับผมนะ เป็น พิธีกรรม
ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับให้ผมนะครับช่องอ่านคนลงป่านะครับผมก็
อันศักดิ์สิทธิ์นะครับผมตอนนี้เราก็ เสร็จเรียบร้อยเนาะความเชื่อของชาวบ้านแล้วก็
ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับผมขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับผม
วัฒนธรรมของชาวบ้านเนาะ
เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมขอบคุณครับ
หลังจากนี้เราก็ เดินออกจากป่า ครับ